ภรรยาซื้อของทั้งหมดนี้มาเซอร์ไพรส์สามี ใบ้ว่าในนี้มีของรางวัลใหญ่ให้ด้วย แกะกล่องแรกมาเป็นแมงมุมไฟฟ้า เธอถามสามีว่ากลัวไหม เขาบอกไม่กลัวหรอกก็แค่ของเล่น ลองดูบนไหล่เธอสิ เขาตกใจกลัวจนร้อง แกะกล่องที่สอง เขางงว่าใช้ยังไง เธอบอกใช้จุดไฟ ทดลองเล่นอันต่อไป มันคือที่จุดไฟ อันสุดท้ายลองกด มันมีน้ำพุ่งออกมา แกะชิ้นต่อมา เขาเริ่มสับสน เธอยื่นแก้วให้แล้วบอก ลองเอาไปวางบนหลังเต่าสิ วางแล้วเต่าร้องสะใจจริงๆ ได้แกล้งสามี ชิ้นถัดมาเขาลุ้น ชิ้นนี้แหละฉันว่าต้องเป็นรางวัลใหญ่ ที่ไหนได้เป็นไข่ มันคือเกมทำลายไข่ แข่งกันใครจะทำไข่แตกก่อน พอไข่แตกเขาตกใจปัดไข่ทิ้ง กล่องนี้มีหวัง แกะออกมาเป็นเหล่าอุลตร้าแมน มันคือพัดลมอุลตร้าแมน กล่องนี้ใหญ่มาก สงสัยจะมีรางวัลแล้วสินะ เปิดมาถามภรรยา มันคือเกมอะไรอีกแล้ว เกมหยิบเหรียญออกจากฉลาม สุดท้ายโดนฉลามงับ ตกใจต่อยฉลามทิ้งซะเลย อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้ว รางวัลใหญ่มาถึงฉันแล้ว เขายิ้มดีใจว่าข้างในต้องมีรางวัลอยู่ เขาค่อยๆรื้อออกจนหมด ลุ้นว่าข้างในจะเป็นอะไร เปิดมาเขียนว่าเงินรางวัล 1,000 เขาหน้าเสีย ไม่พอใจกับรางวัลที่ได้ สุดท้ายภรรยายื่น iPhone 17 มาเซอร์ไพรส์ เขาอึ้งสติหลุดไปแล้ว แล้วถ้าคุณโดนเซอร์ไพรส์แบบนี้จะเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อย